เริ่มใหญ่แล้วเนี่ย
เป็นไปไม่ได้
ได้
เริ่มใหญ่แล้ว
คนอย่างเจ้ามันจะตั้งท้องได้ยังไง
อ้าวเราก็มีพิธีสมสู่กันไงคะ
เจ้าออกจากบ้านไปกี่เดือน
7 เดือนค่ะ
แล้วเจ้าตั้งท้องกี่เดือน
5 เดือน
งั้นคดีพลิก
ออกจากบ้านไป7 เดือนตั้งท้อง5 เดือนถ้าอย่างนี้คดี พลิก โอ้ยหัวหมอสุดๆ
เจ้าตั้งท้องกี่เดือน
เอาแล้วตับยาวแล้ว
และอะไร
อะไรออกจากบ้านก่อน
เจ้าออกจากบ้านกี่เดือน
7 เดือน
เจ้าตั้งท้องกี่เดือน
5 เดือน
ถ้าเป็นแบบนี้คดี
พลิก โอ้โหเอวหวานอีกแล้วเอก
โอ้ยหัวหมอสุดๆเจ้าออกจากบ้านไปกี่เดือน
ใครครับออกนี่ใคร
เจ้าตั้งท้องกี่เดือน
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นคดีพลิก
โอ้โหเอวหวานมาแล้วครับ นั่นปั๊บปั๊บปั๊บ
ยังว่ามันอยู่ด้วยกันได้นะ
ไม่มีใครยอมใครนะครับ
เอามั่งสิ
ไม่มีใครยอมใคร
เอามั่ง
มาแล้วเอาแล้ว
ออกจากบ้านไปกี่เดือน
7 เดือน
แล้วตั้งท้องกี่เดือน
5 เดือน
ถ้าเป็นแบบนี้
คดีเด็ด
เด็ดไปห้าเลย คดีพลิกที่มึงพูดกับคนในรายการแล้ว
ฉี่ครับฉี่
กูดูแต่อันนี้อ่ะ
เจ้าหอบตั้งท้องกลับมา
ค่ะ
แล้วบอกว่าเป็นลูกของข้าข้าจะเชื่อได้ยังไงข้าไม่มีวันเชื่อเจ้าหรอกมาทางไหนกลับไปทางนั้นไป
โคตรฮา
ใจเย็นค่ะ ไม่หนาแปดตาสาวดูแล้วนะคะคุณอำนาจ
เจ้าตั้งท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
5 เดือนค่ะ
5 เดือน
เด็กในท้องคนนี้ฉันอัลตราซาวด์ดูแล้วเขาเป็นลูกคุณจริงๆนะคะ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นลูกฉัน
เขาไม่มีตาเลยค่ะ
โอ้หนักเลยทีนี้
แต่มันน่าแปลกนะคะ
แปลกว่ายังไง
เด็กคนนี้ใส่สูทตั้งแต่อยู่ในท้องเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุด เด็กคนนี้ออกมาไม่ร้องแวะแวะ
ร้องว่ายังไง
เขาร้องในท้องว่าคิมิโนโตะเอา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 
ไป3 คนแล้ว
มึงดูดิเด็กในท้องมึงอะ
เก็บหมด
ถือไม้ระนาดด้วยปะ
รอบคณะ
น้อยนา เจ้าตั้งท้องอย่างนั้นเหรอ
กูมารอบคณะ
ใช่ค่ะ
ข้าไม่มีวันเชื่อหรอกว่าลูกในท้องจะเป็นลูกของข้ากลับไปเถิดไป
เดี๋ยว คุณอำนาจใจเย็นก่อนสิคะ
นั่นน่ะนั่นนั่น
มึงลำบากเนาะ
นั่น
เขากำลังท้องกำลังไส้อยู่
ไป
ท้องคนหรือท้องมารมึงอะ
วาสนา ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วยจ้ะ
เห็นกับความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันเด็กในท้องคนนี้เป็นลูกของคุณอำนาจจริงๆได้โปรดขอร้องคุณอำนาจฉันกลับเข้าไปอยู่ด้วยคนเถอะนะจ๊ะ
คุณน้อยนาจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาคุณน้อยนาไม่ได้ผิดเลยสักนิด
ใช่จ้ะ
คนที่ผิดคือวาสนาเองแต่ว่าวาสนาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ขอโทษคุณเอางี้ก็แล้วกันนะคะ
จ้ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการไถ่โทษที่วาสนาเคยทำกับคุณเอาไว้จะขอคุณอำนาจ ให้คุณน้อยนากลับมาอยู่ในบ้าน ดีไหมคะ
ดีจ้ะ
ใจเย็นนะคะ
มีใครเห็นไหม
เห็น
ไม่มีใครเห็นอะไร
กุมารที่ไหนตบหัวกูวะ
คุณอำนาจคะ ตั้งแต่เรารักกันมา วาสนาไม่เคยขออะไรคุณเลยครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
อันนี้
วาสนาอยากจะขอให้คุณรับคุณน้อยหนาเข้ามาอยู่ในบ้านของเราได้หรือเปล่าคะ
วาสนา เจ้ารู้ตัวหรือเปล่า ว่าเจ้าพูดอะไรออกมา ข้าจะบอกเจ้าไว้นะ ว่าก่อนหน้านี้ น้อยนานี่ ไม่เคยทำดีกับเจ้าสักครั้ง มีแต่สร้างเรื่องให้เดือดร้อนทำไมกันเล่า ถึงจะยอมให้น้อยนา กลับเข้าสู่บ้านของเรา
จริงๆแล้วเรื่องราวที่ผ่านมาคุณน้อยหนาไม่ได้ผิดเลยสักนิด ครั้งนี้วาสนาอยากจะไถ่โทษที่เคยทำกับคุณน้อยหนาเอาไว้ถือว่าเห็นแก่เด็กที่อยู่ในท้องนะคะยังไงเขาก็เป็นลูกของคุณ
อะไรหายครับหาอะไรไม่เจอครับ เดินออกไปแล้วครับ
ลืมพี่ลืมกระดาษ
เป็นอะไรเนี่ย
ลืมจดหมาย
วาสนา
จากนี้ต้องมีจดหมายมายื่นครับ
ถ้ามันเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันก็จะไม่กล้าขัดแต่เธอฟังไว้ให้ดีนะ วันใดที่น้อยหนานั้นสร้างเรื่องเดือดร้อนคนที่จะเดือดร้อนไม่ใช่ใครมันคือเธอนั่นแหละวาสนา
เชิญครับ
ขอบใจเธอมากนะวาสนา
ไม่เป็นไรค่ะ
ก่อนฉันจะเดินทางกลับบ้าน
ออกไปครับ ลืมจดหมายเรื่องไปต่อไม่ได้นะ
จดหมายของเธอด้วย อ่านดูให้ดีนะจ๊ะฉันขอตัวก่อนนะ ไม่เจอ
หมายอะไร
ถึงวาสนาน้องสาวพี่พี่เสือหนักจะรอเจ้าอยู่ที่ริมแม่น้ำชานเรือน
ครับฉากสุดฮา
น้อยนา
signature ของเรื่องนะครับ
มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร ฮะมึงทำอะไร
ห้ามมันค่ะ
กูสั่งมึงหรือยัง
เอา ก็จับมันไว้ไง กูผิดอะไรกูร้องมึงก็
มึงจับไว้เลยนะ
ค่ะ
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับ
วันนี้
ไปเอามา
ครับผมได้ครับ
อยู่หน้า
นี่ครับ
ได้แล้ว
เก็บตะปูไปสิ
โอ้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 
กูให้อยู่ใกล้แค่นี้มึงไม่ทำให้กูทำเลยนะ
บุญน้อย
ขอโทษนะลูก
นี่มึงไม่ต้องจับขนาดนั้นก็ได้นะ บุญน้อย
ทำอะไรจ้า อย่าทำบุญน้อยเลยนะจ๊ะ
ฉันจะสั่งสอนเธอ ให้ลาบจำไว้ด้วยทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้จำไว้
หักแล้ว
ไม้อะไรมึงวะ
ไม้หวาย
ไปออกมา
แม่มันน้อยเจ็บแม่ช่วยมันน้อยด้วย อดทนนะลูกนะ
เดี๋ยวจะติดเหลืองความรุนแรงจะขอหลบช่วงที่ตีกันหน่อยนะครับ
ตีหักเองแล้วก็
โอ้โห
จะซูมไปที่น้องขวัญใจกับพี่นุ่นแทนนะครับ
นี่ตีคนตีควายนะฮะ
ไม่หักแล้วหักแน่
บุญน้อย ฉันจะสั่งสอนเธอ เธอจำไว้ด้วยทีหน้าทีหลังเธอ ไอ้เติ้ล
นี่ไอ้บุญน้อยมึงสักยันต์อะไรเนี่ยเหนียวแท้เนี่ย อะไร
อีหน้าโง่
ทำไม
ไม้อะแค่นี้มันไม่เจ็บอะไรมาตีแป๊บเดียวก็หักแล้วเนี่ย
ไม้คนนี้หาแล้วเนี่ยฟาดหัวมึงมึงหลับแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่หลับหรอก
ก็เลิกมาเถอะ
ไม่ได้เจ็บ
มันเจ็บ
ไม่เจ็บ
มึงโดนเองไหมล่ะ
มึงลองสิ
อ้าวงั้นมึงโดนเดี๋ยวกูเอาไม้มา
แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
อีนี่ก็สบายเหลือเกิน เล่นลิเกไม่จริงไม่จังไม้ที่มาติ๋วนี่มันจะเจ็บอะไรวะ นั่นไง เข้าเรื่องเลยนะนอนเลย ได้เลยนะ ตีเลยฟาดดังปั๊บปั๊บปั๊บ แค่นี้มันจะไปเจ็บอะไรวะพวกมึงมันอ่อนแอปวกเปียกปวกเปียก
พร้อมยัง ไปยังอ่ะ
มึงฟาดเลยกลางหลังเลยต้น
กลางหลังนี่นะ
กลางหัวอะไรก็ได้
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ซ้ำว้าย
เอาหลบไหมอ่ะฮะหลบไหม
คุณพี่ขาวว่าไม้เมื่อกี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
มึงมานี่
ครับ
กูให้มึงเอาไม้มามึงเอาเหล็กมาตีหัวพ่อมึงเรื่องไงฮะ
นี่ พ่อตายไปแล้ว
ไปเอาไม้มา
ตายเลยมั้งเกทั้งโลกไม่ใช้แต่กู
โนโน รับรางวัล
กูยังจะถีบเลย
ไม่
แต่กูแม่งข่มเอาข่มเอา
สองมาตรฐานนะครับ
จากการล้างแค้นให้กูด้วยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สำออย
มาแล้วครับเอาแล้วเสียง ลิเกอยู่ใกล้เวทีรำวงเป็นอย่างนี้นะฮะ
ฉากนี้ จะสามารถใช้ถาดตีพระเอกได้
โอ้โห headshot headshot
มึงอย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขา งานกูดิ
ชนหน่อย
ยังไม่ได้สั่ง
มันก็ต้องตีกูรู้
พี่เตย ช่วยหลานด้วยพี่
เดี๋ยว
ช่วยหลานด้วยพี่
แต่หลังนี้กินกันจริงจังแล้ว
แมว
ทำอะไร ของใคร
ไม่รู้ค่ะ
ใครให้กิน
มาแล้วครับโดนทีละคนแล้ว
ตีแล้วไม่สนลูกใครด้วย
อ้าปาก อ้าปาก กูให้มึงอ้าปากไง
โดนแล้วน้องกิฟ
อ้าปาก
พุ่งเลย
ลิเกดื้อให้ทำอะไรไม่ทำอ้าปาก
พุ่งเลย
กูบอกให้อ้าปากไง
เสือกกินทำไมอ่ะ
อ้า
โอ้ยกินเหมือนลิงเข้าไปใหญ่เลย
อีนี่มันเอายางไปรัดปากเล่นค่ะคุณพี่
อย่าตีน้องตองนะครับตีน้องตองตีผมดีกว่า
นี่ไง
โดนเลยโดน
เป็นห่วงน้องครับ
นี่ วาสนา วันนี้ฉันจะไม่เคี่ยน นางบุญน้อยฉันจะเคี่ยนเธอแทน
เอา
ไอ้เติ้ล
ครับ
มึงจับตัวมานี่
คุณน้อยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ฝากหลานด้วยนะ
เร็วๆสิวะ มึงรู้ไหมกูกำลังโมโหเนี่ย
แล้วมึงรู้ไหมกูกำลังเจ็บเนี่ย ทนนิดเดียวทนนิดเดียว
ไอ้เติ้ล
ครับ
มึงอยู่กับกูมานาน
ครับผม
กูเหลืออดที่จะลงโทษคนอย่างมัน
ครับ
มึงรับคำสั่งกู
ได้ครับ
เอาละครับใครจะเป็นผู้โชคดี
มึงเคี่ยน วาสนาต่อหน้ากูเดี๋ยวนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เพื่อนกูเหรอ ใครก็ได้ เหรอทำเพื่อนกูเหรอ
พ่อจัดการ
เอาเลย
เอาเถอะพี่เติ้ล เป็นคำสั่ง พี่ตีฉันเถอะ
นี่คือคำสั่งกู มึงเคี่ยนเดี๋ยวนี้
ตกกางเกงแล้วหนึ่ง
ตีเลยพี่
เธอไม่ต้องกลัวหรอก
มีอ่ะซ้อมก่อนด้วย
เธออาจจะเจ็บทีเดียว
มีซ้อมก่อน
ส่วนฉันอาจจะเจ็บไปอีกหลายวัน
กูว่าเคี่ยนดีตัวนี้ดีกว่ามั้ง
ตีเลยครับ มันสกปรก
ตกร้อนครับไอ้เหี้ย
จำไว้นะคราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบ
เอาเถอะ
ไปแล้วครับโดนแล้วครับ
โอ้โหนี่ โดนหนึ่งแล้วไอ้นั่น
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยดอกสุดท้าย
แม่งถ้าเกิดบาลาจันนิ้วมือไม่แตกหรอกกูบอก
มึงเป็นอะไร
ไม่รู้ครับสงสัยผีผลัก
กูสั่งให้มึงทำแค่นี้มึงทำไม่ได้เหรอ มึงทำไม่ได้มึงไสหัวจากบ้านกูไปไป
ขอโทษครับ
เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญญา
ขอโทษครับ
คนอยู่ตั้งเยอะแยะทำได้อยู่เลยไป
ขอโทษครับ
น้อยนา มานี่
หวยออกแล้วครับ
เรียกทำไมคะ
กูเรียกมึงนี่แหละ
หวยออกที่น้อยนาครับ
ฉันรู้ว่าเธอเกลียดมันมาก
ค่ะ
เธอเกลียดมันสักเท่าไหร่ เธอเกลียดมันให้แรงเท่านั้น
เอา
ไป
ส่งหลักฐานให้แล้ว
ใช่
ว้าว
เร็วสิ
เหมือนเวรตามทัน
รู้ชะตากรรมครับจากนี้
เหรอ ตีเธอเราช่วย
<laughs>
ไม่ต้องอ้อร้อง
โอ้โหนี่
กางเกงตัวนี้คุ้นๆไหมครับ กางเกงตัวนี้คุ้นๆไหมครับ
เกลียดจริงๆ
อย่าทำแม่หนูนะจ๊ะ
ไม่รู้ไปทำให้ใครเกลียดบ้างหรือเปล่าด้วย กูจะตีแล้วนะ โอ้
นี่เป็นไง
ซ้อมซ้อมซ้อม
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เออเออเออ เออเออเออ ขยันเล่นเหลือเกินนะแม่ เจ็บเจ็บเจ็บแต่เก็บอาการ
เจ็บจริง เจ็บจริง <laughs> เจ็บ
ว่า อีวาสนาอีสารเลว
เอาแล้วครับชุลมุนแล้วครับโดนแล้วครับ
นี่
อย่างนี้ต้องประชาทัน
ท่าตีของเต้นครับ เนี่ย ตีแบบน่ารักนะครับ
ใครตีก็ไม่เด็กใจใครตีไม่เด็กใจมึงตีอะไร
เอาละครับ
อ้าว
ของเข้าตัวแล้วของเข้าตัวแล้ว
เออกูตีอยู่แล้ว คนรักกูทั้งนั้นใครจะกล้าทำอะไรกูเรื่องแค่นี้ มา
ดูนะครับ ใครจะกล้าทำอะไรพระเอกไหมเอ่ย โอ้โหหนักเลยครับเตรียมจัดหนักแล้วเตรียมจัดหนักแล้ว ดูครับดูที่สีฟ้านะครับโอ้โหดูน้องกิฟนะครับ น้องตองนะครับโอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะรอดไปนะพระเอก
แม่งรังแกกูดีนะ
มึงพร้อมไปหรือเปล่าไอ้เติ้ล
โอ้ใส่ถุงมือด้วย
ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันจะสั่งสอนเธอวาสนาลาจำไว้ด้วย
ไปแล้วครับว้าวพลาดไปแล้ว เอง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 โอ้แล้วดูที่
ให้นักมวยเข้ามุมก่อนนะ
เป็นไงครับ เรียบร้อย
คุณอำนาจเอาเลยค่ะ ลงโทษวาสนาแทนลูกเถอะ
มีวาสนา
ไปเอาลูกเธอมา
จะรอยอมโดนลงโทษแทนลูกนะครับ
ตีวาสนาเถอะ ลงโทษวาสนา
ไปเอาลูกเธอมาเดี๋ยวนี้ ไป
แน่จะกล้าหรือเปล่าเนาะ
อดทนนะลูกนะ
นี่ จำไว้ด้วยฉันสั่งสอนเธอครั้งนี้
โอ้โห
เธอต้องหลาบจำ
วาสนาจะทนได้หรือเปล่าครับจะทนได้หรือเปล่า ทนไม่ไหวแล้วครับโอ้โหหนึ่งที
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยเพื่อน
เก่งนักหนาเลย
ทนไม่ไหวแล้วครับ
เก่งนักหนาเลยบอกพอพอ
นี่โอ้โหโดนดำ
หลบใช่ไหม
บิน
หลบใช่ไหม
ไม่ไหวจะใส่นะ
หลบใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
หลบ หลบใช่ไหมหลบ
โอ้ โอ้ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเนี่ย อนาคตของคุณ อันนี้ โอ้ เต็มตีนครับ
ไอ้ย้อยคำสาปหัวหน้ากูโดนแล้ว ตะวันฉายมาเองครับวันนี้
โอ้โห บอลยันหลักครับเสียหลักไก่ทอง
หลบเหรอ
อะไรเนี่ย
มันชอบทำคนอื่นชอบทำคนอื่นแรง
ทำไม ชอบ
ตีหนู
ตีกูด้วย
เนี่ยทำน้องมาเนี่ยทำเพื่อนเนี่ยทำตีไปทั่วเลยเก่งนักหนาเลย
ดู
นั่งลง นั่งลง เก่งนักใช่ไหม
No
โน
No
เก่งนักใช่ไหม
โน โอ้ยผวา
ตบหน้าเลย
มีผวา
อย่า ย
ใหญ่เลย
ทำไม
อย่าทำแบบนี้เลย
เจ้าชุลมุนครับ อาศัยเจ้าชุลมุนอีกแล้วครับ
ใจอ่อนเหรอ
ว่ายังไงครับเนี่ย
เขาทำผมเขาตีผม
กูไม่ยอมอยู่แล้ว
เขาตีผม
ทำเพื่อนได้ไงทำน้องได้ไง
ตีผมตีผม
ใช่ป่ะเห็นทำได้ทำได้ใหญ่เลยเป็นอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้อย่าทำแบบนี้เลย ขอร้อง
เขาตีผม
นะ
มันมีด้วยเหรอครับฉากนี้ครับคุณผู้ชม
เขาตีผม
ตีต้น
ตีผมเขาตีผม
พี่เห็นเลยตีหัวเน้นๆเลย
เจ็บเนี่ยเจ็บเลย
หัวสมองเขากระเทือนทำไงใช่ไหม
เนี่ยทำอะไรไม่ได้
ใช่
มึงเล่นลิเก
แล้วใช่
โอ้อย่าทำอย่าโอ้ยหลัก
ด้วย
เนี่ยเขาตี
โอ้โห
ผม
กี่ฟ้อง โดนไปก่อน
ฟ้องเก่งที่หายเลย
เปลี่ยนไป เป็น
มึงก็เหมือนกัน
อ้าวคดีพลิก
ทำไมอ่ะ
เพื่อนก็ส่วนเพื่อน
คดีพลิกครับท่านผู้ชม
เนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นน้ำตาเขาไหมนั่นน่ะ เห็นไหม เดี๋ยวกับมึงเนี่ยเขาตีเดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยเห็นน้ำตาเขาไหม
น้ำตาครับดูน้ำตาดูสะอื้น
ฮะ
ดูสะอื้น
โอ้ยอีมักกะจี
ดูเขาสะอื้น
นี่มึงเห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้เหรอเนี่ย
ดูเขาสะอื้นครับ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเพื่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
ได้
มีลูกสะอื้นครับ
เปลี่ยนไป
เห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้เลย
วันนี้
ไม่ได้
งั้นเปลี่ยนเรื่องเล่นเลย
เรื่อง
น้ำตาหมาไหล
กลับมาอีกแล้วครับ
นั่นเห็นไหมล่ะ
เก่งเนี่ย
อันแน่อันแน่
มันน่าลืมใจ
เห็นไหมเห็นไหมหน้า
มันน่าลืมเลย
อยู่ใกล้เวทีลำวง
ลืมไหม เก่งใช่ไหมฮะ เก่งมากใช่ไหม
ไม่
เอาอีกสักข้างเอาไหมเอาไหม
พอ
เดี๋ยวกูฟรีคิก
ไม่ได้
ปาดหน้าสักทีเถอะกูขอร้อง
เคยเห็นเข่าคู่ไหม
อะไรยังไง
เข่าคู่ไหมหรือกูเข่าคู่ให้เลยเพื่อนกูเข่าคู่ให้กูปกป้องมึงอยู่แล้วมึงอยากจะเจอเข่าคู่ไหม
เขาพูด
ยังไง สอบสั้นมีไหมสอบ
กูทำไม่เป็น
โถ
ยังไม่ทัน
สอบสั้นไง
ทำไงอะ
นี่
ตลก
โอ้โห
ตลก
ตลก
ตลกมากไหม ฮะตลกมากไหม คุณอำนาจ
เอาแล้วครับ
โอ้
ไบโพล่าแล้วครับ
คุณตีฉันเถอะ
โอ้โหยังไงครับเนี่ย
ตีฉันแทนลูก
คดีพลิกอีกแล้ว
ไม่เอา
ตีเถอะ
เขาคู่เดี๋ยวมาอีก
ฉันไม่กล้าทำอะไรคุณแบบนั้นหรอก
ไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้า
เมื่อกี้ได้ยินเข้านี่เลยพี่
เอ๊ะมันคุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม
นี่กูดูอะไรอยู่
ขออนุญาตแฟนคลับน้องนุด้วยนะ
นี่คำพูดคุ้น
มีแต่คนรัก อะไรนะจ๊ะ โอ้ คนรักเยอะมากเลยเนอะ
คนรักเยอะ
แล้วคนเกลียดอะ
เยอะกว่า
ตีฉันเถอะ
ให้ตีเหรอ
ตีจ้ะ
โอ้ยจะดีเหรอ
อย่าทำบุญน้อยเลย
อยู่นี้กันนะเดี๋ยวมา ขี้ฟ้องเหรอ
เอาแล้วโอ้โหเข้ามา
ขี้ฟ้องเหรอ
อย่าทำ
พวกมึงหยุดเลยนะ
ไทยห่างยังไงกันครับ
นั่งที่ใครไม่นั่งที่คือตีกูนะคนแรกเลย ขี้ฟ้องมากเหรอ ฮะ
โดนไล่เช็คบิลแล้วครับโดนไล่เช็คบิลแล้ว
เป็นอะไร อยู่กูมานานอยากเป็นหัวหน้าเหรอฮะ เป็นอะไร ชอบมากเลยเห็นผู้หญิงโคราชเนี่ยมึงชอบเลยจะหนีตามเขาไปไหม เดี๋ยวกูซัดเลย มึงนี่มันเห็นผู้หญิงไม่ได้นะมึงเนี่ย
ทีมึงยังไปได้ไหมกูไปไม่ได้วะ
น่าคิด
น่าคิด
เอารู้กูพูดคำเดียวเลย
มึงหยุดเลยนะ มึงแต่งตัวบ้าบออะไรแบบนี้ฮะ เดี๋ยวตีเลย นี่อีกคน ลูกกูซะเปล่า กูโดนนี่นั่งสะใจ มึงหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยค่ะ จริงใจพูดใจเอาใจให้เต็ม
นั่งเฉยๆกูทีบ
พี่จะกินหนูทำไม ตีให้หมดนะตีให้หมด
ตองหลบแล้วตองหลบแล้วจะกล้าตีเปล่าจะกล้าตีต้องรักพี่นุ่นหรือเปล่า
เมื่อกี้ได้เชียร์หรือเปล่า
ทำไมล่ะมึงเป็นใบ้เหรอ
อ้าว เป็นใบ้ซะอีก
อีตัวดี นั่งมองนมตัวเองเหรอ
มึงนี่มันมั่วจริงเลยนะ มึงไปหยิบของเขามาใส่ทำไม
โอ้โห
อันนี้กูให้เขาไว้ใช้ มานี่
เอาแล้วห่วงของห่วงของห่วงของแทน
มึงนี่ ไม่รู้ภาษาเลยมานี่ มึงไม่ใช่คนสวย
โอ้โห โอ้โห
เวรกรรม
กูว่ามึงเล่นกันสองคนเถอะ
ทำไม เอาละวันนี้นะกูจะเครียดมาให้มึงดู จำไว้เป็นตัวอย่างนะอย่ามาทำแบบนี้
อะไรครับเนี่ยชุลมุนมาได้ครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เอาชุดเพชรมาแล้วเอากางเกงมาดูใส่
สะดุดนะดิ
มันเล่เหลี่ยมจริงๆเลยนะ
สะดุดสิ
โอ้โหมายังไงครับเนี่ย
ขอโทษทีพี่ตั้น
โหหัวหน้าผู้นำทีมงานกู มึงดูเขาเล่นมึงดู
เป็นช็อกเลย กูรู้แล้วมึงลงกันเพราะอะไร
คาดไม่ถึงอันนี้คาดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าจะเละ
คิดไม่ทันนะครับคิดไม่ทัน
ขอโทษทีขอโทษสะดุดสะดุด สะดุดจริงๆ
นี่เชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อย
เอาไปไหน
หน้ามึนจริงๆเลย
อันนี้จงกันหมดเลยครับ โอ้โห
แล้วจำไว้อย่ามาทำแบบนี้
พวกนี้มากระยี่
อย่าไปสั่งสอนลูกเถอะว่ามีหน้าที่ทำอย่าทำ บุญน้อยจึงเข้าขวางเอาไว้วาสนาจึงสลบลงไป
โอ้สลบไปแล้วนะครับ เป็นการแสดงนะครับทุกคน AI จ๋าการแสดงนะจ๊ะ
บุญน้อย ดูแลแม่เธอให้ดีถ้าแม่มึงยังมีบุญแม่มึงก็รอดแต่ถ้าแม่มึงหมดบุญ ก็พาไปตายที่อื่นอย่าเสือกมาตายในบ้านกู อาทิตย์ความน่าสงสาร
ครับสำหรับคลิปสั้นนี้นะครับท่านที่ชอบนะครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์กดการมองเห็นให้หน่อยนะฮะ
ชีวิตของ บุญน้อย และเป็นเวลาเดียวที่ร้อยตรีวินัย
ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
กลับมาถึงยังบ้านเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีครับ
ฝากติดตามช่องตามติดวงดังแล้วก็บ้านแดงสบายสบาย channel ด้วยนะฮะ